สวัสดีค่ะ Topsib เบียน ในบรรดาผักผลไม้ต่างๆที่รับประทานกันอยู่ทุกวันนี้ รู้หรือไม่ว่าเมื่อหลายร้อยพันปีก่อน หน้าตา รูปร่าง และรสชาติไม่เหมือนปัจจุบันเลย แถมบางสายพันธุ์ยังไม่น่าเชื่อว่ามันจะเป็นพืชชนิดเดียวกันด้วยซ้ำ อ้าว ว่าแล้วก็ไปย้อนอดีตของอาหารเหล่านี้กัน จะแปลกหรือชวนอึ้งแค่ไหน เตรียมใจให้พร้อมแล้วไปดูกันค่ะ มันฝรั่ง หนึ่งในอาหารที่นิยมอย่างแพร่หลายของคนทั่วโลกอย่างมันฝรั่ง เรามักคุ้นชินกับรูปร่างเป็นหัวสีเหลือง แต่จริงๆแล้วสมัยก่อนมีหลากสี ทั้งแดง ม่วง ดำ และเหลือง แถมหน้าตาไม่ได้กลมรีแบบนี้ มีทั้งรี กลม ใหญ่ ยาว ดูเบี้ยวเบี้ยวบูดบูดกว่านี้อีก ซึ่งมันฝรั่งที่ว่านี้คือพันธุ์พื้นเมืองในอเมริกาใต้แถบเทือกเขาแอนดีส อย่างที่เปรูนี่เยอะมาก ได้ข่าวว่ามีมากกว่า 720 สายพันธุ์เลยล่ะ เชื่อกันว่าตอนแรกมีหน้าตาประมาณนี้ ก่อนจะมีการพัฒนาสายพันธุ์ไปเรื่อยๆ จนมีหน้าตาแบบที่เจอในตลาดหรือซูเปอร์มาร์เก็ตนี่แหละค่ะ น้อยหน่า ผลไม้หน้าตาคล้ายรูปหัวใจ รสชาติหวานฉ่ำ แต่เมล็ดเยอะอย่างน้อยหน่า น้อยคนที่จะรู้ว่าน้อยหน่าในยุคโบราณนั้น หน้าตาและรสชาติต่างจากปัจจุบันคนละโยชน์ ถ้าจะเอาให้เห็นได้ชัดเลยก็คือน้อยหน่าป่า หรือที่เรียกว่า Wild Sugar Apple ตัวผลมีสีเหลือง ลูกใหญ่ เปลือกมีลักษณะเป็นหนามแหลมคล้ายทุเรียน มีถิ่นกำเนิดในบราซิล พบในแถบประเทศเปรู ทางตอนใต้ของเม็กซิโก และทางตอนเหนือของอาร์เจนตินา จนกระทั่งในปี 1900 ตัวเมล็ดก็ถูกนำไปปลูกที่ฟลอริดา ฟิลิปปินส์ และอื่นๆ คาดว่าปลูกไปปลูกมาน่าจะถูกนำมาพัฒนาสายพันธุ์ใหม่ จนกลายเป็นน้อยหน่าที่เราคุ้นชินนี่แหละ แตงโม ร้อนๆแบบนี้ได้ผลไม้แช่เย็นสักหน่อยก็คงจะดี แต่รู้หรือเปล่าว่ากว่าจะเป็นแตงโมลูกโตๆหวานๆบรรพบุรุษของมันหน้าตาเป็นยังไงกันนะ ว่ากันว่าแตงโมผลแรกของโลกถูกพบเมื่อ 5,000 ปีที่แล้วในทวีปแอฟริกาใต้ เป็นแตงโมป่าหลากหลายสายพันธุ์ ตั้งแต่ผลขนาดเล็กมาก เปลือกแข็งมาก หรือกระทั่งสายพันธุ์ที่มีแต่เมล็ดเต็มไปหมด ส่วนรสชาติมีทั้งพันธุ์รสหวาน ขม หรือแม้กระทั่งจืดสนิท แต่อีกหลายร้อยปีต่อมา มนุษย์จึงค่อยๆ ถูกพัฒนาสายพันธุ์ใหม่ให้มีรูปร่าง สีสัน และรสชาติที่ดีมากยิ่งขึ้น จนตอนนี้มีแตงโมทั้งลูกเล็ก ลูกจิ๋วเท่านิ้วมือ หรือลูกใหญ่ไร้เมล็ด ออกมาให้เลือกซื้อตามสไตล์และเงินในกระเป๋าตังค์ค่ะ กล้วย ผลไม้มากคุณประโยชน์ รสชาติดีจนต้องยกนิ้วให้อย่างกล้วยที่หลายคนโปรดปราน เริ่มแรกเดิมทีไม่ได้มีหน้าตาแบบนี้ มันผ่านการพัฒนามาจากกล้วยป่าที่มีต้นและผลเล็ก เนื้อน้อยมาก แถมภายในผลยังมีเมล็ดเต็มไปหมด จนกระทั่งมนุษย์เราเอามาปรับใหม่จนมีรูปร่างรสชาติที่ดี เมล็ดเล็กลง และเนื้อเยอะขึ้น ยังไงก็ตาม ปัจจุบันก็มีบางสายพันธุ์คล้ายแบบโบราณอยู่ เรียกกันว่ากล้าย มีลักษณะหน้าตาคล้ายกล้วย แต่ตัวผลจะแข็งและน้ำตาลน้อย มักนำมาประกอบอาหารมากกว่ากินเปล่าๆ ดีนะที่พัฒนามาแล้ว ไม่อย่างนั้นคงได้กินไปแกะเม็ดไปสนุกแง่ๆ ข้าวโพด หากคริสโตเฟอร์โคลัมบัสไม่ได้ไปทวีปอเมริกา คนยุโรปก็ไม่ได้รู้จักข้าวโพด เราไม่ได้พูดเกินจริงแต่อย่างใด เพราะต้นกำเนิดของมันนั้นถูกพบในดินแดนอเมริกา โดยมีบรรพบุรุษเป็นหญ้าป่าที่มีชื่อว่าทีโอซิน บนต้นมีเมล็ดขนาดเล็กมาก และเรียงตัวกันแบบห่างๆ หลังจากนั้นคนที่เคยอาศัยอยู่ในแถบเม็กซิโกตอนกลางไปเจอเข้า จึงนำมาพัฒนาสายพันธุ์กันเรื่อยๆ ทำให้รูปร่างหน้าตาของข้าวโพดเปลี่ยนไปจากเดิมเรื่อยๆ กระทั่งกลายเป็นฝัก และมีหลากสีให้เราเลือกกินกันนี่แหละค่ะ แตงกวา ถ้ามองเผินๆคงนึกไม่ออกเลยว่าผลที่มีหนามแหลมปกคลุมทั่วลูกนี้คืออะไร เฉลยค่ะ มันคือบรรพบุรุษของแตงกวา หากย้อนกลับไปในอดีต นอกจากรูปร่างหน้าตาน่ากลัวและเมล็ดที่เยอะมากแล้ว ผลของมันยังกินไม่ได้อีกด้วย เพราะมันจัดอยู่ในหมวดอาหารมีพิษ ถูกใช้เพื่อรักษาโรค จนกระทั่ง 6,000 ปีต่อมา ชาวอินเดียได้นำแตงกวามากินเป็นอาหารครั้งแรก จึงปรับปรุงสายพันธุ์ใหม่ ทำให้ผลของมันไม่มีหนามแหลม รสชาติดี ไม่ขมจัด และไม่เป็นพิษแบบในปัจจุบัน นี่ดีนะที่หนามหายไปแล้ว ไม่อย่างนั้นหลายคนคงไม่กล้ากินกันหรอกเนอะ ฟักทอง พืชสีเหลืองเขียวหรือส้มที่เราคุ้นหน้าคุ้นตา ตระกูลเดียวกับพวกแตง แคนตาลูป และบวบนี้ บอกเลยว่าเก่าแก่มาก ก่อนหน้าจะมามีหน้าตาเป็นฟักทองแบบในปัจจุบัน ว่ากันว่าฟักทองยุคโบราณมีขนาดค่อนข้างเล็ก เปลือกแข็งและรสชาติไม่ค่อย work เท่าไหร่ ส่วนต้นกำเนิดของมัน เชื่อกันว่ามาจากอเมริกากลางเมื่อราวๆ 7,500 ปีก่อน โดยชนเผ่าพื้นเมืองในอเมริกาเหนือ รู้จักการเพาะปลูกพืชชนิดนี้ก่อนถั่ว หรือแม้แต่ข้าวโพดซะอีก เพราะมันสามารถเก็บไว้ได้นาน ไม่เสียง่ายในช่วงฤดูหนาว หรือช่วงที่อาหารขาดแคลน หลังจากความนิยมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จึงมีการปรับปรุงให้มันมีหน้าตาและรสชาติดีขึ้น แบบที่เรารู้จักกันนี้เลยค่ะ บรอกโคลี ใครจะเชื่อว่าบรอกโคลีที่เรากินอยู่ทุกวันนี้ ก่อนหน้าจะไม่ได้มีลักษณะเป็นหัว แต่เป็นต้นประหลาดๆคล้ายหญ้าหรือวัชพืชขนาดเล็ก ใบหยัก มีดอกหญ้าสีเหลืองชูก้านสูง หรือเรียกอีกชื่อว่า wild cabbage ซึ่งเป็นเครือเดียวกันกับกะหล่ำปี จนกระทั่งวันหนึ่งมีผู้เชี่ยวชาญด้านพืชสวนชาวอีทัสกันไปพบเข้า จึงนำมาพัฒนาสายพันธุ์ใหม่ กลายเป็นดอกสีเขียวสดใส พร้อมกับตั้งชื่อใหม่ให้ว่าบรอกโคโล แปลว่ายอดดอกกะหล่ำปี ก่อนจะเรียกเพี้ยนกันไปเรื่อยๆ กลายเป็นบรอกโคลีแบบที่เราคุ้นเคย ก่อนจะเพิ่งมาได้รับความนิยมจริงจังในช่วงปี 1920 นี้แหละค่ะ มะม่วง มะม่วงน่าจะเป็นผลไม้ที่หลายๆ คนชื่นชอบ ด้วยเพราะกลิ่นและรสชาติที่หลากหลาย ตามแต่ละสายพันธุ์อันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว แต่สมัยก่อนไม่ได้มีหน้าตาและรสชาติละมุนลิ้นแบบนี้ ตรงกันข้ามมีผลที่เล็กมากๆ แทบไม่มีเนื้อให้กินเลยล่ะ รสชาติประหลาดๆ แถมเนื้ออันน้อยนิดของมะม่วงโบราณนี้ ยังมีเส้นใยไฟเบอร์เต็มไปหมด ไม่เหมือนมะม่วงยุคปัจจุบันสักนิด ต่อมาชาวโมกุลโบราณและชาวโปรตุเกสจึงนำเจ้านี่ไปพัฒนาใหม่ ให้ปราศจากเส้นใยยุกยิก พร้อมกิมมิคเป็นรสชาติที่อร่อยขึ้น จนมะม่วงกลายเป็นผลไม้ยอดนิยมมากขึ้นในทุกทวีป รวมถึงในประเทศไทยด้วยจ้า แหม นี่ถ้าได้ข้าวเหนียวด้วยนะ เหมาะเลย มะเขือยาว ผักที่อยู่คู่ครัวของคนทั่วโลกนั้น พูดไปใครจะเชื่อว่าในอดีตมีหน้าตาชวนงงมาก เพราะทั่วทั้งต้นของมันมีหนามแหลม สีเหลืองส้ม รสชาติขื่นขมและทมใจ มีขนาดเล็กมาก ราวๆเท่าเมล็ดถั่วเท่านั้น หลังจากความพยายามหลายปีในการตัดต่อพันธุวิศวกรรม และตั้งใจเพาะปลูกครั้งแรกใหม่ที่ประเทศจีน ก็ทำให้มะเขือลูกน้อยกลายเป็นลูกใหญ่และยาว เนื้อเยอะขึ้น เมล็ดน้อยลง รูปร่างเปลี่ยนไปจากเดิมจนไม่น่าเชื่อว่านี่คือมะเขือยาวจากต้นกำเนิดเดียวกัน ที่สำคัญมีรสชาติที่อร่อยมากขึ้นอีกด้วย ดีนะที่ปรับโฉมใหม่แล้ว ไม่อย่างนั้นกินสัก10ลูกก็คงไม่อิ่มแน่ๆ ลูกพลัม ผลไม้ยอดฮิตติดอยู่เกือบทุกเมนูอย่างพลัม ถูกจัดเป็นผลไม้เมล็ดแข็งมาก เกิดมามีหลายรสชาติ ทั้งเปรี้ยว หวาน หรือกระทั่งรสขมเฟือน แถมมีมากกว่า 2,000 สายพันธุ์ แต่หากถามว่าต้นกำเนิดพลัมมีหน้าตาเป็นยังไง คำตอบก็คือมีหน้าตาคล้ายกับปัจจุบันนี่แหละค่ะ เพียงแต่จะออกไปทางองุ่นมากกว่าเท่านั้น ทั้งหน้าตาและขนาด เนื่องจากดั้งเดิมมันโตมาจากในป่า แถมมีถิ่นกำเนิดจากจีนราวๆ 470 ปีก่อนคริสตกาล ขณะที่รสชาติว่ากันว่าไม่ค่อยถูกปากสักเท่าไหร่ จนกระทั่งนำมาปรับโฉมและรสชาติใหม่ กลายเป็นผลไม้แสนอร่อย ปลูกและจำหน่ายกันไปทั่วโลกอย่างในปัจจุบัน ขนุน ภายใต้เปลือกของผลไม้ลูกกลมโตที่มีหนามทั่วผลนี้ มีเนื้อสีเหลืองรสชาติหอมหวานซ่อนอยู่ก็จริง แต่สงสัยกันหรือไม่ว่าก่อนหน้านี้หน้าตาเป็นอย่างไร ไม่ได้ลูกใหญ่แบบนี้นะจ๊ะ แต่มีผลเล็กและมีหนามแหลมกว่าอีก เนื่องจากมันพัฒนาหน้าตามาจากขนุนป่าผลสีเหลือง ขนาดราวกำปั้นมือคน ภายในมีเนื้อสีเหลืองเป็นยวงแต่ขนาดเล็กกว่า จนกระทั่งหลายร้อยปีผ่านมา ขนุนถูกพัฒนาสายพันธุ์ให้มีหนามสั้นลง และมีขนาดผลที่ใหญ่ขึ้นมาก จนสามารถมีน้ำหนักได้มากถึงลูกละกว่า 40 กิโลกรัมเลยทีเดียว เลมอน ผลไม้รสเปรี้ยวสีเหลืองที่เราคุ้นตาในหลายเมนูคาวหวานอย่างเลมอน หลายคนคงอยากเผือกเต็มที่ว่ามันมีต้นกำเนิดมาจากที่ไหน หน้าตาแบบเดียวกับในปัจจุบันหรือเปล่า เอาจริงๆ เรื่องนี้ยังไม่มีใครตอบได้แน่ชัด รู้เพียงว่ามันถูกนำสู่สเปนและแอฟริกาเหนือในช่วง 1,000 ถึง 1,200 ปีที่แล้ว สันนิษฐานว่าน่าจะมีสายพันธุ์มาจากมะนาวป่า แล้วนำมาปรับปรุงใหม่จนมีขนาดและรสชาติดีขึ้น สามารถนำไปปรุงอาหารได้แบบในปัจจุบัน หากดูแลดีๆ อาจมีอายุยืนได้ถึง 150 ปี ว้าว เรียกได้ว่าเปรี้ยวส่งรุ่นต่อรุ่นเลยนะเนี่ย องุ่นขาว ผลไม้สุดหวานฉ่ำในดวงใจของใครหลายคน คงมีองุ่นเป็นหนึ่งในนั้นใช่ไหมคะ ต้องบอกเลยว่าเจ้านี่มีการเพาะปลูกมายาวนาน ราวๆ 6,500 ปีก่อนคริสตกาลเลยทีเดียว ก่อนจะขยายไปเรื่อยๆ และเริ่มผลิตเป็นไวน์สำหรับดื่มกัน ส่วนหน้าตาดั้งเดิมขององุ่นแท้จริงนั้นไม่มีใครทราบแน่ชัด เพียงแต่มีลักษณะทางพันธุกรรมที่เหมือนกันในปัจจุบันเท่านั้น โดยมีหลากสีให้เลือกบริโภค ทั้งเหลือง ดำชมพูอมม่วง และสีขาว แต่ถึงจะเรียกองุ่นขาว แท้ที่จริงแล้วมันเป็นองุ่นสีเขียว ที่มีวิวัฒนาการมาจากองุ่นสีม่วงต่างหาก เหตุเพราะองุ่นม่วงเกิดการปิดการผลิตแอนโทไซยานิน ซึ่งเป็นตัวกำหนดสีม่วงทำให้ผลขององุ่นซีดลงไปนั่นเอง
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ